สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับนี่ครับ รันเตรียมส่งมอบทุกวันนะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งอุปกรณ์ต่างๆวันนี้เราไลฟ์สดอ่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผ่านทางช่องทางของ ของทางร้านนะครับ นี่นะครับบรรยากาศอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับวันนี้มาชมต้นทีดีหนึ่งนะครับยังขายดีวันนี้อัปเดตนะครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมบรรยากาศ สิบสองนาฬิกาตรงนะครับอัปเดตทุกชั่วโมงนะครับ ให้ได้ชมกันบรรยากาศของลูกค้าที่มาเตรียมรับชุดนี้สี่คูณสี่ครับ ที่มารับถึงร้านสี่คูณสี่แล้วก็แปดคูณแปดนะครับ นี่ครับสี่คูณสี่กับแปดแปดพอในอำเภอไหนครับ ราชสีสไลด์ครับโอ้ศรีสะเกษครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับพอกำลังเสียแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วแป๊บนึงนะครับนี่กำลังเตรียมกับพี่น้องทางศรีสะเกษแล้วก็มีสองคูณสองโอ้โหของของเจมอนกี่ชุดนี่ เนี่ยตัวนี้สิบเท่าไหร่
นี่นะครับ อันนี้ครับ อันนี้ยี่สิบสี่ใบครับ
ยี่สิบสี่ใบของเจมอนใช่ไหม
ครับผม
ยี่สิบสี่ใบสองคูณสองก็ยี่สิบสี่สิบสองชุดนะ
ครับ
นี่สิบสองชุดนะครับกำลังเตรียมครับสองคูณสองสิบแปดนิ้วทั้งระบบเลยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์เครื่องเสียงวันนี้ครับ sub bass เทอร์โบเบสบีวีดอกทัมดอก ไอ โฟร์ เอส นี่ครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งมาครับประกอบให้ได้หมดทุกรุ่นนะครับตอนนี้ เดี๋ยวประกอบกันสดกันวันนี้เที่ยงตรงนะครับอัปเดตทุกชั่วโมง ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่ก็ออเดอร์หกชุดสองคูณสองครับตอนนี้ นี่เตรียมส่งมอบลูกค้าในแผนกเพจเราครับดูครับแผนกประกอบ ต้องเร่งครับวันนี้ร้อยแผ่นใช่ไหม นี่ครับร้อยแผ่นครับร้อยแผ่นนี่ต้อง
ครับผม
เร่งรันงานเลยครับ นี่ครับอุปกรณ์เพจอุปกรณ์ต่างๆนี่กำลังเตรียมครับทั้งตัดสายอุปกรณ์ต่างๆนะ เรากำลังเตรียมอุปกรณ์ ป้าตองไปไหนป้าตอง
ปลาตองยังไม่เห็นเลยครับ
พรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนใช่ไหม
ครับผม
ป้าจะรอดไหมพรุ่งนี้
น่าจะล่วง
เดี๋ยว น่าจะล่วงนะ เดี๋ยวชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดนะครับรันกันวันนี้อัปเดตทุกชั่วโมงให้ได้ชมกันนะครับที่อุบลราชธานีลูกค้าก็มารอรับครับวันนี้หลากหลายชุดครับ สองคูณสองวันนี้ก็
นี่นี่อ่ะได้บอล
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาททั้งหมดตอนนี้น่าจะยี่วันนี้น่าจะรับประมาณยี่สิบเท่าไหร่นี่ประมาณ ถึงยี่สิบหกชุดไหมวันนี้สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
วันนี้นะครับ ยี่สิบหกจุดครับ
ประมาณยี่สิบหกนะตอนนี้
ผมผมมายี่สิบแปดยี่สิบเก้านะวันนี้ยี่สิบเก้าครับ
ประมาณยี่สิบแปดเนาะประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าชุดเนี่ยลูกค้าก็มารอรับนี่คือลูกค้านัดรับวันจันทร์นะวันจันทร์คือเราเราทำให้ตามวันที่ลูกค้ามานัดมารับนะครับถ้านัดรับวันยี่สิบแปด
ครับ ครับ
ก็มารับวันยี่สิบแปดภายในยี่สิบแปดนี่คือรับได้เลยครับถ้ารับวันที่ก่อนยี่สิบเจ็ดนี้ก็คือต้องจัดตามตามตารางที่ลูกค้านัดรับนะครับเพราะลูกค้าจากเดินทางจากต่างจังหวัดมารับสินค้าอย่างนี้เราก็จะนัดตามเวลาเวลานะครับ ถ้าลูกค้ามาซื้อหน้าร้านนี้ก็จะได้ทันทีเลยนะครับหน้าร้านก็จะมีสินค้าให้ทันทีแล้วตัวนี้ครับ
มองได้
นี่ครับอุปกรณ์เครื่องเสียงครับ ที ดี หนึ่งขายดีครับ ที ดี หนึ่ง พร้อมดอก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งแรมยูนิตคอมซีซี อุปกรณ์ต่างๆนะครับมีตัวนี้ บี วี ครับ บี วี สิบแปด นิ้วครับ นี่เนี่ยกำลังเตรียมอุปกรณ์ต่างๆมีลูกค้าหน้าร้านก็มารอรับเยอะครับหลายชุดครับวันนี้ มาจัดให้ได้ตามโปรโมชั่นที่สั่งจองเข้ามานะครับ ตัวนี้ บี วี ดอกค้ำตัวนี้ บี วี ดอก ไอ โฟร์ เอส ครับตัวนี้ แล้วก็มีชุดแปดคูณแปดในสตูดิโอก็กำลัง run ระบบกันนะครับในเราในสตูดิโอเรายังไม่ได้เข้าไปครับตอนนี้ก็คือ เร่งข้างนอกในสตูดิโอก็มีอยู่สามชุดที่กำลังลองตอนนี้ครับ ทีมของอาจารย์เอกขึ้นไปลองครับ ตู้กะว่าจะเอาขึ้นขึ้นโชว์ตรงนี้ครับนี่ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวอ่ะขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามานะครับ ยามเที่ยงก็ run กันต่อครับเดี๋ยวบรรยากาศอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งครับทยอย ทีละชุดทีละชุดนะครับเร่งทุกวัน นี่ครับแผนกด้านหน้าก็ลูกค้ามารอรับอยู่หลายหลากหลายชุดครับวันนี้ นี่ครับเดี๋ยวรออุปกรณ์ต่างๆเราเสร็จก็ให้ลูกค้าได้รับสินค้าตามเวลาเวลานะครับที่สั่งจองเข้ามา นะสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดนะครับอัปเดตยี่สิบเจ็ดธันวาคมบรรยากาศช่วงเที่ยงครับวันนี้เราจะอัปเดตทุกชั่วโมงนะครับ ทุกหนึ่งชั่วโมงจะมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวของทางร้านนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันสดๆอัปเดตทุกชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมงอัปเดตหนึ่งครั้ง ครับให้ลูกค้าได้ชมบรรยากาศกันนะครับ ส่วนบรรยากาศไลฟ์สดก็จะมีสินค้ามือสองน่าจะเป็น อ่าสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่จะทำการ อัปเดตข้อมูลโปรโมชั่นต่างๆส่วนตู้ลำโพงมือสองอยู่หน้าร้านก็ยังมีโปรโมชั่นมากมายนะครับลูกค้าก็มาชมกันนะครับตู้ลำโพงอุปกรณ์ต่างๆนะวันนี้เนี่ย ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างเนี่ยตัวนี้ซับเบสเทอร์โบไป เทอร์โบกำลังเตรียมกำลัง run นะครับ เป็นอัตราภูเขาขับตะแกรงเหล็กสีระเบิด ห้าพัน สามร้อย บาทดอก ไอ โฟร์ เอส ครับพร้อมดอกตัวนี้ครับ นี่ run กันทุกแผนกครับวันนี้เร่งทุกแผนกเพื่อให้งานทันตามเวลาเวลาที่สั่งจองเข้ามา ครับ
อ้ายนี่จักบาท
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะตัวนี้ครับเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆก็สักครู่นะครับเราพาชมอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับตู้ลำโพง นี่ครับตู้ลำโพงเครื่องเสียงนี่ตัวนี้ก็ชุดคาราโอเกะครับคาราโอเกะ นี่นะครับสองคูณสอง นี่ครับออเดอร์หก แล้วก็ พี เอส สิบสองนิ้วครับตัวนี้ แล้วก็สองคูณหนึ่งนี่ครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะใส่ power amp หรือใส่ mix หรือใส่อะไรนี่ก็ต้องใส่เพิ่มเติมได้ตามโปรโมชั่นนะตัวนี้ครับ ขอบคุณท่านด้วยครับที่สั่งจองเข้ามานะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันทุกโปรโมชั่นนะ บี วี Turbo นะครับ นะบรรยากาศลูกค้าก็หน้าร้านเนี่ยมีค่อนข้างที่จะ มารับอุปกรณ์ต่างๆก็ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะครับ อัปเดตวันนี้ครับเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงนะครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถือเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะขอบคุณท่านด้วยครับที่อุดหนุนเครื่องเสียงตลอดปีหกสี่ที่ผ่านมานะครับวันนี้อัปเดตโปรโมชั่นนี้เรากำลังเร่งครับประกอบ ยี่สิบแปดชุดครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทชุดกินปลานี่ขายดีครับ ชุดกินปลาขายดีชุดขนเฟืองก็ขายดีชุดสี่คูณสี่ก็ขายดีตองพัฒนาก็ขายดีตองพัฒนาแล้วก็ขายดีแปดคูณแปดชุดที่เราอัปเดตแสนสองหมื่นห้าพันบาทก็ขายดีครับถือเป็นชุดยอดฮิตสำหรับลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาแล้วมีตู้ซับเดี่ยวตู้เปล่าอุปกรณ์ต่างๆก็มาชมได้ที่ร้านเลยนะครับขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามาขอบคุณครับสวัสดีครับอัปเดตยี่สิบเจ็ดธันวาคมช่วงเที่ยงที่อุบลราชธานีนะครับ